อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็น อี พี ที่สามนะครับในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอบนมือถือด้วยโปรแกรม InShot นะครับด้วยแอป InShot คลิปนี้นะครับเราจะมา ผมจะมาสอนในเรื่องของการปรับเวลาวิดีโอนะครับ วิดีโอที่มี ห้า วิปรับให้เหลือ สาม วินะครับ หรืออแบ่งส่วนในวิดีโอก็คือวิดีโอที่มี เวลาว่ามี สิบ วินะครับนะอยากตัดช่วงเวลาตรงกลางออกไปนะครับช่วงเวลาที่ สี่ถึงหกเงี้ย วินาทีที่ สี่ถึงหก เราไม่ต้องการเราก็จะตัดส่วนตรงนั้นออกไปลบออกไปนะครับนะ ก็ปรับเสียงของคลิปนะครับ ปรับสีเอฟเฟกต์ นะ แล้วก็ การเปลี่ยน วิดีโอไป การ การเปลี่ยนวิดีโอนะครับเอฟเฟกต์ในการเปลี่ยนวิดีโอนะครับคลิปสองคลิปที่มันต่อกันแล้วมันจะมีลูกเล่นอยู่นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะ สอนในเรื่องของการรวมไฟล์ทั้งหมดเป็นวิดีโอนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นก็เปิดแอปขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าไปที่ เปิดแอปขึ้นมาแล้วก็เข้าที่วิดีโอนะครับของใครที่เคยลองทำมาแล้วมันก็จะขึ้นแบบแบบผมแบบนี้นะ มันจะมีวิดีโอก่อนหน้านี้ด้วยนะครับนะ อันนี้ผมไม่สนใจกดที่ใหม่นะครับของใครที่เพิ่งทำเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกแบบนี้เลย เลือกคลิปวิดีโอผมก็จะเลือกก่อนนะครับอ่าผมจะเอา เลือกวิดีโอเข้าไปสักสอง สามอ่าสี่ ห้าคลิปนะครับวิดีโอที่ ใช้เวลาไม่นานมากเนาะอันนี้หกวิอันนี้สี่วิ อันนี้นะสี่ สี่วิอ่าอันนี้เจ็ดวิ ตรงนี้ ห้าวิอ่าตรงนี้อีกห้าวิมีผมมีอยู่สี่คลิปด้วยกันนะครับอ่าผม กดที่ถูกตรงข้างล่างนี่ครับอ่า เลือกไปแล้วรอนะครับเหมือนเดิมต้องรอมันโหลดคลิปลงหน่อย นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะครับนะ แนะนำให้ไปย้อนไปดูใน อี พี หนึ่ง กับ อี พี สอง ก่อนนะครับจะได้เข้าใจ ในเรื่องของส่วนประกอบโปรแกรมแล้วก็การนำเข้าวิดีโอนะครับเริ่มมาก่อน ย้อนไปดูก่อน นะ อ่ามาตอนนี้นะครับนะ อันแรกเลยเรื่องของการปรับเวลาปรับเวลาอ่าตอนนี้นะครับอย่างคลิปนี้ของผมตัวนี้มันมีห้าวินาที ห้าจุดแปด วินะครับนะวิธีการปรับนะครับมันจะมีปรับจากซ้ายเข้ามาหรือขวาเข้ามานะครับก็คือจากส่วนหน้าเข้ามาหรือลดจากส่วนหลังเข้ามานะครับ อ่าอ่าให้จิ้มที่วิดีโอก่อนจิ้มที่วิดีโอให้มีลักษณะแบบนี้เป็นกรอบสีขาวแบบนี้นะครับและด้านซ้ายมันก็จะมี ขีดสีดำขึ้นมานะครับแบบนี้คือไม่มีนะต้องจิ้มแบบนี้ก่อนด้านซ้ายตรงนี้ครับตรงนี้นะผมเอาลูกศรชี้ให้ดูนะ แล้วก็กดเอานิ้วจิ้มค้างไว้ครับเอานิ้วของเราไปจิ้มค้างไว้แล้วก็ปรับนะครับสังเกตวินาทีมันมันจะลดตัวเนี้ย ตอนนี้ผมเหลือ สี่จุดแปด อ่าจากข้างหน้าเข้ามานะครับแล้วก็แล้วแต่เรานะครับเราอยาก ลบส่วนข้างหน้าออกหรือส่วนข้างหลังของคลิปออกอย่างเงี้ยลดได้นะครับ อ่าผมเอาข้างหลังด้วยอีกหน่อยนึงเงี้ยก็ตัวนี้ผมเหลือแค่ สาม วินาทีนะฮะคลิปนี้ผมเหลือสามนะครับอันนี้คือการปรับเวลาของคลิปนะครับนะปรับง่ายๆแบบเนี้ย จากหน้าเข้ามาจากหลังเข้ามานะครับแบบนี้ครับลองทำดูนะครับ แต่เราต้องจิ้มก่อนนะครับจิ้มให้มีกรอบสีขาวก่อนคลิปนี้คลิปนี้ผมจะแบ่ง แบ่งวิดีโอนะครับก็คือ คลิปคลิปนี้ผมอยากให้มันมีส่วนว่ามันยาวเกินไปอ่าเอาตรงนี้ดีกว่าคลิปนี้คลิปนี้มันมีอ่า หกจุดเก้า วินาทีนะครับมันยาวผมมันก็เลยแบ่งเนื้อ เลื่อนมาอ่าเลื่อนนิ้วเอานิ้วจิ้มแล้วก็เลื่อนมาตรงกลางมันหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับแท็บตรงนี้เนี่ยเนี่ยผมเลื่อนให้ดูเนี่ยเป็นแท็บเครื่องมือในการใช้งานในการตกแต่งนะครับ เรามาดูที่ตัดแบ่งหรือสปลิตตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าของ Android มัน จะชื่อเมนูอะไรเอาดูสัญลักษณ์ตัวแบบนี้ไว้นะครับผมก็ จิ้มไปเลยเอานิ้วจิ้มไปตรงนี้ปึ๊บอ่าสังเกตนะครับ วิดีโอนี้จะมีการแบ่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูใหม่นะมันจะมีคำสั่งย้อนอยู่ตรงนี้ ย้อนกลับผมทำให้ดูอีกครั้งนะผมเลื่อนมาตำแหน่งที่เราต้องการตัดหรือ split นะครับ จิ้มเข้าไปที่เครื่องมือนี้เลยกดที่วิดีโอก่อนแล้วก็จิ้มไปเลย split ถ้าถ้าเราไม่จิ้มเนี่ยเวลากด split ไปอ่าบางบางครั้งมันไม่ได้นะครับบางอย่างมันไม่ได้เราต้องเลือกก่อนแต่อันนี้มันได้ เอาใหม่กด split ปุ๊บมันแบ่งส่วนวิดีโอแล้วตอนนี้มีสองอันละคลิปนี้แบ่งคลิปไปแล้วนะครับอ่าแบบนี้นะ ต่อไป อ่า เอามาคลิปคลิปนี้สุดท้าย อ่าผมอยากลบส่วนตรงกลางผมจะเอาตรงนี้ตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ออกนะครับเดี๋ยวดูนะผมจะทำก็คือเราใช้คำสั่ง split นี่แหละ ตัดส่วนตัดส่วนแรกก่อนแล้วก็เลื่อนมาอีกหน่อย กดอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะตัวเนี้ยคลิปนี้จะมีสามแบ่งเป็นสามอันละผมจะเอาตรงกลางออกก็จิ้มตรงกลาง แล้วเนี่ย ถ้ามันอยู่ตรงนี้ก็พยายามเลื่อนหานะครับเลื่อนหาลบกดที่ลบ เท่านี้ครับมันก็จะลบไปแล้ว เมื่อลบไปแล้วนะครับ ต่อไปมันจะมีการปรับแต่งอีกก็คือการปรับ เสียง เสียงก็ให้มาจิ้มที่ปริมาณนี้เลย นะครับเราลองเลื่อนมานะครับเลื่อนเลือกที่ระดับเสียงหรืออะไรเนี่ยสัญลักษณ์ที่เป็นรูปลำโพงเนี่ยครับปริมาณในใน iPhone มันขึ้นว่าปริมาณ จิ้มไปเลยจิ้มเสร็จแล้ว เราอยากจะปรับคลิปไหนเราก็จิ้มได้เลยครับอยากจะปรับเสียงประมาณไหน เนี่ยจิ้มได้อ่าผมเพิ่มเสียงของผมหน่อย นะครับลองลองเข้าไปดูได้นะครับจิ้มดูได้ปรับเสียงนะครับแต่ละคลิปบางคลิป เสียงของผมมันจะเบาหน่อยมันก็เลยไม่ค่อยได้ยินนะครับของท่านก็ลองดูครับถ้าเราเลื่อนไปแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงเราปรับได้ถ้าไม่อยากมีเสียงเออเอามาเอามาถ้าไม่อยากมีเลยก็จิ้มไปตรงลำโพงนะครับมันก็จะตัดไปเลยตรงนี้นะ จิ้มที่ลำโพงปุ๊บมันก็เหลือศูนย์นะครับก็ลองปรับดูนะเอาเออเอามา นี่นะผมอันแรกผมจะให้มีเสียง ห้าสิบอ่ะ เอาแล้วแต่อันที่สองผมลบอันที่สามผม ไปเลยสองร้อย อันที่สี่คลิปที่สี่ผมก็ปรับลงมาหน่อย อันนี้ผมตัดเสียงไปเลยอะไรเงี้ยครับนะก็ลองดูลองทำมั่วๆไปก่อนนะครับ นะ ไม่รู้ว่าจะออกมารูปแบบไหนนะ ลองนะครับประมาณนี้นะแล้วก็เครื่องหมายถูก เท่านี้นะครับเราก็ปรับระดับเสียงได้แต่ละคลิปนะครับอยากปรับคลิปไหนก็จิ้มคลิปนั้นนะ ต่อไป อาจะเป็นเรื่องของการ ปรับสีนะครับสีของคลิปวิดีโอก็ เรามาที่ฟิลเตอร์นะครับตรงนี้ filter filter อยู่ตรงนี้ฟิลเตอร์เอาไหมนะครับกดที่จิ้มที่ฟิลเตอร์เข้าไปแล้วจะ อยู่ตรงนี้เราอยากปรับคลิปไหนให้เรา จิ้มคลิปนั้นนะครับจะปรับอะไรฟิลเตอร์นะจิ้มลงไป นะครับฟิลเตอร์นะมันจะมีเอฟเฟกต์กดจิ้มเอฟเฟกต์ก็ได้จิ้มที่ฟิลเตอร์มันก็จะขึ้นฟิลเตอร์ขึ้นมาหรือจะปรับเองนะครับมันก็จะมีลูกเล่นให้นะครับให้ลองเข้าไปดูให้ขีดสีขาวนะเราเลื่อนให้คลิปนั้นนะมาอยู่ ตรงกับคลิปนั้นก่อนนะครับแล้วก็ปรับผมจะลองปรับเอฟเฟกต์อันแรกให้ดูผมใส่แบบนี้อ่าเห็นไหมลองดูนะครับเนี่ยเนี่ย มันอยู่ไม่ตรง เวลาใส่ไปแล้วถ้ามันไม่ตรงเนี้ยอยู่กึ่งกลางเนี้ยเราอยากไว้ส่วนไหนก็ปรับมาผมอยากเอาไว้อันแรกอ่าโอเค มันไม่พอดีกับคลิปเราก็ปรับได้ครับปรับซ้ายปรับขวาเข้ามา อ่าแบบนี้ประมาณนี้นะ อ่าลอง play ดูครับนี่ นะคลิปของเราก็จะมีลูกเล่นนะครับอันที่สองผมเอฟเฟกต์ไปแล้วอันที่สองผมจะใส่ฟิลเตอร์แล้วกัน เลือกฟิลเตอร์ครับผมจะปรับโทนสีของภาพอ่าเลือกโทนสีของภาพหน่อย อ่าผมจะเอาแบบฟิล์มสีนี่นะอ่ากดตัวนี้มันมีเพิ่มบวกลบด้วยนะครับ อันนี้ละอ่าอันนี้ปรับสีมันละต่อไปมาคลิปที่สามผมจะ ลองปรับ ปรับเองไปที่ตรงนี้นะครับตั้งค่าแบบปรับนะ อ่าตรงนี้แบบปรับนะฟิลเตอร์ก็ฟิลเตอร์นะครับปรับเองก็อยู่ตรงที่ปรับนะครับ แสงสว่างอ่าผมปรับอ่ามันมืดไปก็ปรับแสง contrast อะไรพวกนี้นะลองปรับดูโทนสีอุณหภูมิของสีนะครับแต้มสีอะไรพวกนี้ก็ลองปรับดูนะครับ นะแต่ส่วนมากผมไม่ค่อยปรับนะครับผมก็ใช้ คลิปเดิมๆของมันนี่แหละ สีต้นฉบับของมันเลยนะครับ นะสีเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมีมันจะมีเครื่องหมายถูกอยู่สองฝั่งนะครับ ถูก ด้านซ้ายตรงนี้จะมีเครื่องหมายถูกซ้อนกันสองอัน ด้านขวาจะมีเครื่องหมายถูก หนึ่งอันนะครับ แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ด้านขวาก็คือ ทำเพียงหนึ่งคลิปที่เรา เลือกไว้นะ ถ้ากดถูกตรงนี้มันก็คือทำคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ นะแต่ถ้าเอาใหม่ผมเข้าไปที่ปรับนะครับ ผมไปเลือกถูกสองไอ้ที่มันซ้อนกันสองอันเนี่ยกดปุ๊บเนี่ยมันบอกเลยว่านำไปใช้กับทุกคนก็คือทุกคลิปนั่นแหละ ผมจิ้มเลยนะครับ เลือกเลยปุ๊บ เท่านี้นะครับ มันก็จะเอาโทนสีเนี่ยไปใช้กับทุกคลิปเลยนะถ้าใครมีโทนสีที่ต้องการก็คือไม่ต้องเหนื่อยนะครับทำคลิปให้เสร็จก่อนแล้วมาปรับโทนสีทีเดียวเลย นะก็ได้แบบนี้นะ เมื่อโอเคแล้วกดถูกออกไปนะครับ อันนี้คือการปรับเปลี่ยนสีนะครับ ใส่เอฟเฟกต์ใส่ฟิลเตอร์ให้มันเนาะต่อไปการเปลี่ยน การเปลี่ยนจากตรงนี้ครับว่าคลิปแรกไปยังคลิปสองตรงนี้นะอยากให้มีลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับนะตรงนี้ ที่ปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มสี่เหลี่ยมที่มี ขีดขีดเหมือนดินสอเงี้ยครับ กดเข้าไปเอาใหม่นะครับ จิ้มเข้าไปนะ แล้วก็ ลองเลือกได้ครับเนี่ยมันจะมีตัวอย่างให้ดูนี่ อันนี้คือเปลี่ยนแบบนิ่มนวลหรืออะไรเงี้ยครับ อ่าลองดูนะครับนะ มันจะมีลูกเล่นให้ แบบนี้อ่าลองดูนะครับ ลองดูเนี่ยประมาณนี้ครับแต่ของผมผม โปรแกรมนี้ผมซื้อแล้วมันก็จะสามารถใช้งานได้หลากหลาย ผมใช้งานได้หลากหลายเลย นะครับ มีเอฟเฟกต์เยอะแยะให้เลือกนะครับ เหมือนกันครับ อยากให้การเปลี่ยนตรงนี้ใช้ได้กับทุกคลิปทุกการเปลี่ยนเนี่ยก็กดด้านขวาตรงนี้ หรืออยากคลิปเดียวก็ตรงนี้สมมติว่าผมลองคลิปเดียวนะ อ่า อีกช่วงอีกคลิปหนึ่งผมก็จิ้มลงไปเลือกเองเลือกใหม่ อ่า แบบนี้ อีกอันนึงผมก็เลือกอีกแบบก็ได้ อืม แบบนี้นะครับนะ หรือใคร อยากจะใช้ อ่า แบบเดียวกันหมดเลยก็ เลือกที่เครื่องหมายถูกสองอันเนี่ยที่มันซ้อนกันตรงนี้นะครับ ใช้กับทุกคลิปไปเลย ปึ๊บแน่เท่านี้ นะครับ อ่า ผมจะเพลย์ให้ดูตั้งแต่แรก อืม แบบนี้นะครับนะ มันก็จะมีการเปลี่ยนคลิปไปยังอีกคลิปหนึ่งเหมือนกันเลย ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับนะ อันสุดท้ายนะ สุดท้ายของ อ่าคลิปนี้ละ เรื่องสุดท้ายก็คือการรวมไฟล์เป็นวิดีโอคราวนี้ผมโอเคละ ผมจะรวมมันเป็นวิดีโอแล้วก็ ผมของ iPhone เนี่ยมันจะมีด้านบนนี้นะครับนะ ปุ่มตัวนี้ปุ่มแชร์ตัวเนี้ย นะสัญลักษณ์การแชร์ กดเข้าไปแล้วจิ้มที่บันทึก แล้วก็รอนะครับ แต่ส่วนของ Android น่าจะเป็นมีคำสั่งบันทึกเลยมั้งด้านบนเนี่ยครับ กดที่บันทึกแล้วก็บันทึกนะครับ บันทึกแล้วก็รอนะครับ รอจนทำงานเสร็จห้ามออกจากหน้าจอนี้เด็ดขาด ปล่อยมันทำงานไปเรื่อยๆ ห้ามออกเลยนะ ถ้าออกก็คือยกเลิกหรือหยุดนะครับ เข้ามาใหม่ก็ต้อง เอ่อทำใหม่ ของของ iPhone เนี่ยพอทำเสร็จแล้วมันจะอยู่ที่แกลเลอรี่รูปภาพเลยนะครับ ในส่วนของวิดีโอ ส่วนของ Android จะ ไปอยู่ใน ที่แกลเลอรี่นั่นแหละนะ แต่เหมือนต้องเข้าไปดูในวิดีโอหรืออะไรนี่แหละ เข้าไปดูในแกลเลอรี่ที่เป็นวิดีโอเลย ถึงจะมองเห็นนะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับ ติดปัญหาอะไรตรงไหนอยากสอบถามอะไรตรงไหนก็ทักกันมาถามได้นะครับ ทักมาทางเพจของผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์เพจไว้นะ โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับนะ แล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับนะพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป เดี๋ยวผมจะมาสอนเพิ่มเติมอีกว่า เรามีลูกเล่นอะไรในการใช้งานนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการเพิ่มสติกเกอร์ เพิ่มข้อความลงไปบนคลิปวิดีโอของเรา เราจะทำยังไงดีใส่ยังไงดี โอเคนะ เดี๋ยวมาพบกันใน อี พี ต่อไป อี พี นี้จบแค่นี้ สวัสดีครับ